คัดก็มาใหม่ กรณีกันเต็ม Auto Safety Car Plus มีให้ MU-X นี้มาพร้อมล้อแม็กนะเรียนเชิญได้ค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้ามาชมต่อลูกค้า เจ็ดสิบห้า นะลูกค้าตามบริการเลยค่ะคันนี้ลูกค้ามาดูก่อนเป็นศูนย์ลูกค้า MU-X คันนี้ค่ะรถ สิบสี่ เจ็ดสิบห้า ลูกค้าสามสี่รถเกียร์ออโต้นะลูกค้าคันนี้คัดก็หมายบริการเต็มด้วยค่ะชมรถได้เลยนะลูกค้าคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาท
เรียนเชิญค่ะ
เปิดราคาไหมคะลูกค้า MU-X คันนี้ค่ะ
เปิดราคาได้ค่ะ
หนึ่งท่านเหรอคะหนึ่งท่านเลยค่ะมาแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นบาทที่เอามูลให้กับแล้วไม่ได้มากกว่านี้เลยค่ะเอาอะไรชื่อต่อ bid ต่อได้เลยนะคะได้มากกว่านี้เลยค่ะสามแสนหกหมื่นบาท
เพิ่มเติมนะคะกระจกประตูหน้าขวาขึ้นลงไม่ได้ค่ะ
กระจกประตูหน้าขวาลูกค้าขึ้นลงไม่ได้ด้วยนะสามแสนหกที่ร้านให้ค่ะมาแล้วอะไรชื่อต่อ bid ต่อได้เลยนะสามแสนหกบาทได้หมดแล้วค่ะสามแสนหกบาทสามแสนหกบาทนับหนึ่งสามแสนหกบาทนับสองสามแสนหกหมื่นสองพันอะไรแล้วค่ะเป็นการสี่พันนะคะเป็นแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นสี่พันที่ร้านแล้วค่ะแล้วสู้ต่อ
น้ำหนึ่ง สอง ออนไลน์ เปลี่ยน
bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนหกหมื่นสี่พันนะหกพันอะไรแล้วค่ะเป็นการสู้ต่อยกใหม่นะคะสามแสนหกหมื่นหกพันแล้วค่ะแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นหกพันนับสองสามแสนหกหมื่นหกพันแปดพันที่ร้านแล้วค่ะเป็นแล้วค่ะสามหกพันที่ร้านแล้วค่ะแล้วได้มากกว่านี้
น้ำหนึ่ง สอง
bid ต่อได้เลยนะสามแสนหกหมื่นแปดพันที่ร้านแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นพันนับสองสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทที่ลานประมูลนะคะสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทที่ลานค่ะ
น้ำหนึ่ง สอง
นับสามขายค่ะ
สามแสนหกหมื่นแปดพันบาทหน้าร้านหกศูนย์หนึ่งสี่ หกศูนย์หนึ่งสี่ ประมูลได้ไป สามแสนหกหมื่นแปดพันบาท ขอบพระคุณค่ะ